สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง กับปลากัดปากช่อง ในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ทำให้ผมเกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่ผมกำลังเดินดูบ่อไหลแดงในยามค่ำคืน ที่บรรยากาศดี แม้อากาศจะขมุกขมัว เต็มไปด้วยฝุ่น PM 2.5 ก็ตาม ทันใดนั้นผมก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า เหลือบ่อไหลที่ยังไม่ได้เทปูนอยู่ ผมจึงเดินไปดู เพื่อตรวจสอบว่าอุปกรณ์พร้อมหรือไม่ และสิ่งที่ทำให้ผมตกใจ จนแทบช็อกหงายหลังเลยก็คือ ข้องอท่อ2 นิ้วที่ซื้อมาเตรียมไว้ ได้หายไป พลันคิดในใจว่า อุยตาย เหลือแค่ท่อ แต่ข้องอหายไป คงต้องเสียเงินซื้อใหม่อีก ไปเปิดกระเป๋าตังค์ดู ก็ไม่พบเงิน ทุกวันนี้ยังต้มมาม่ากินอยู่เลย ในขณะนั้นความสงสัยก็พรั่งพรูเข้ามาว่า ข้องอหายไปไหน มันมุดดินหายไป หรือนกกางเขนจะมาขโมยไปกันแน่ ขณะที่กำลังสงสัยอยู่นั้น ก็นึกขึ้นได้ว่า เมื่อตอนกลางวันได้ยินเสียงดัง เหมือนใครกำลังทุบอะไรอยู่ ผมจึงเดินไปดู และพบว่าน้าคนงานกำลังทุบพื้นซ่อมท่ออยู่ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าน้าคนนั้นจะเอาข้องอท่อ2 นิ้วไป จนถึงตอนนี้ผมก็ยังคงงงและสงสัยอยู่ว่าทำไม เหลือแค่ท่อ แต่ข้องอหายไป